One, two, three, four.
สวัสดีค่ะ มาพบกับการเปิดกล่อง qoqo Box ประจำเดือน อะไรเนี่ย ประจำเดือน December ก็คือเดือนธันวาคมนั่นเอง มาดูกันว่าเดือน December มีอะไรบ้างนะคะ ชิ้นแรกก็คือ อ่านว่าอะไรเนาะ พายอต เพออตหรืออะไรไม่รู้ของฝรั่งเศส เป็นภาษาฝรั่งเศสอ่าน เอาว่าเป็น Hydration 24 Body Cream ก็คือเป็น Moisturizer สำหรับผิวกาย เพิ่มความชุ่มชื้นแก่ผิวตลอดวัน ผิวกายดูกระชับ นุ่มลื่นและดูอ่อนเยาว์ นี่ อันนี้ไซส์จริง 200 ml 1,428 บาท อันนี้เป็นไซส์ 25 ml 179 บาท อันต่อไปนะคะเป็น VivantJoie MK Hot God Pack มั้งเขาเรียกว่าอะไร เป็นมาร์คนิ่มนะคะ นวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่น เพียงวันละ 5-10 นาที ผิวจะรู้สึกกระจ่างใสและรูขุมขนดูกระชับขึ้น ก็คือเป็นครีมมาร์คนะคะ เป็นซองแบบนี้ อันนี้นะคะ ถ้าเป็นขนาดจริงจะอยู่ที่ 30 กรัม 980 บาท อันนี้เป็น 5 กรัม ก็ 163 บาทนะคะ ตัวต่อไปเป็น นี่ Eucerin PS5 Wash Lotion ก็คือเป็นโลชั่นอาบน้ำถนอมผิวสำหรับผิวแห้งแพ้ง่าย ช่วยคงสมดุลของ ชั้นปกป้องผิวตามธรรมชาติ นะคะ ตัวนี้ก็เป็น โลชั่นอาบน้ำเนาะ ขนาดจริง 200 ml 220 บาท อันนี้ กี่ ml วะ 75 ml 83 บาท ตัวต่อไป อันนี้ เป็น Curon Q10 Crystal Mask เป็นมาร์คคอลลาเจนใสอุดมไปด้วยโคเอนไซม์ Q10 ช่วยซ่อมแซมเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพลดเลือนริ้วรอย มาร์คทิ้งไว้ 15-20 นาที ตัวนี้เป็นไซส์จริงเลยนะ 169 บาท อันต่อไป เป็นนี่ TRBO Rich Brain Oil Supplement ใช่ไหม ไม่แน่ใจอีกแล้วค่ะ ก็คือสวยจากภายในสู่ภายนอก อุดมด้วยสารสกัดจากรำข้าวไทย 100% มีสารต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติที่มีมากกว่าวิตามินอ e ถึง 6 เท่า อันนี้ก็คืออาหารเสริมน้ำมันรำข้าวนั่น อีก ขนาดจริง 60 แคปซูล 890 บาท อันนี้ 10 แคปซูล น่าจะใช่ ใช่ 10 แคปซูล 148 บาท อันสุดท้ายเป็นคอร์ส เป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นของเกรฟ้าสถาบันความงาม Anti Aging จากประเทศญี่ปุ่น ก็คือมอบโปรแกรม Refine Reset Your Skin มูลค่า 2,500 บาท ให้ไปทำหน้ากันนั่นเอง นะจ๊ะ อันนี้ยังไม่หมดเขต 15 มีนาเราจะไปทำมัน ได้ผลยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังกันนะคะ อ๋อนี่นะคะก็คือเมื่อตะกี้ของ VivantJoie เขาจะให้เราส่งรหัสโค้ดที่อยู่อะไรพวกนี้ค่ะไปใน Fanpage เขาใน Facebook แล้วเขาก็จะส่งนี้มาให้เป็น gift เป็นของขวัญห่อสีทองแบบนี้เปิดมาชุบชุบชุบ นี่ อุ้ย ก็จะมีใบแล้วก็จะมีเป็นอันเนี้ยเป็น gift set ของเขาอีกทีนึงมีพวกเขาเป็น essence เป็นโทนเนอร์ เป็นสบู่ล้างหน้า แล้วก็มีมาสก์เหมือนที่ได้มาในกล่องนะคะ อีก 3 อัน 3 อันเยอะไป อีก 3 อันอย่างนี้ นะคะ เขาบอกว่ากล่องนี้มูลค่า 1,200 บาททีเดียว ถือว่าคุ้มมากสำหรับเดือนธันวาคมนี้ค่ะ อ๋ออีกอย่างหนึ่งของเดือน December เดือนธันวาคม คือนี่ ห่อที่เขาห่อมาให้น่ารักมากเลยเป็นกระดาษสีแดงโบสีเขียว เปิดมามันได้ความรู้สึกเหมือนแกะกล่องของขวัญคริสต์มาสเลยชอบมากเลยเดือนนี้ค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย
Get a kick out of you. I get a kick.